ว้าว ได้ร่มมา จะใช้อะไรอ่ะ ร่มแดดเหรอครับ ชอบมาก <laughs> ไป ไปขายขยะกัน ไปขายขยะกัน จะได้กี่บาท สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่มีนานะคะสวัสดีครับหนุ่ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับออสการ์ครับ วันนี้นะคะ ปีใหม่ก็สักพักแล้วแล้วมีนาก็ไม่ได้อัปเดตอะไรขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามีนาก็แบบอยากจะพักผ่อนบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาขายขยะกัน <laughs> อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ขายขยะที่เมืองไทยอ่ะ คือมีนะก็เก็บไว้หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านแบบรกมากนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว แล้วก็เราก็ผลิตเนี่ย อันนี้คือผลิตเองหมดเลยนะคะ แล้วมีนะก็ไม่อยากทิ้งเฉยๆ ก็เลยวันนี้ก็จะลองขายดูนะคะ ก็ถามแบบ เพื่อนบ้านคนรอบๆว่าเออมันขายยังไง เพราะว่าที่เมืองไทยยังไม่ค่อยขายอ่ะ ก็จะลองดูว่าจะได้ตังกี่บาทนะคะ เนี่ยออสการ์วันนี้ต้องนั่งข้างหน้านะคะ ปกติจะนั่ง car seat ตอนนี้ car seat ไม่มี <laughs> มันไม่มีที่นั่งนะคะ แต่ว่าที่ขายขยะก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ ก็เลยจะขับช้าๆตื่นเต้นนะเนี่ย นี่ดูดิ เต็มหมดเลย มีแบบว่ามีกระดาษ มีแก้ว มีอะไรอะ
ขวดพลาสติก
เออขวดพลาสติกนะคะ
ขวดน้ำ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตังค์ไหม <laughs> ถ้าได้ห้าสิบบาทก็ยังดีใจนะ ได้ค่าน้ำมันที่จะไปส่ง นะคะเอ้าแต่
นี่ไงรับซื้อรับซื้อขยะรีไซเคิล
บอกด้วยเหรอ
นี่ไงวงพาณิชย์รับซื้อขยะรีไซเคิล
อันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
วงพาณิชย์ รับซื้อไข่รีไซเคิล ตราช่างมาตรฐาน
ดิจิตอล
ดิจิตอล
ดิจิตอลเลยนะ
ว้าวดูดูไฮโซจังเลย
ในสมัย
หนุ่ยหนุ่ยเคยขายไหม
ไม่เคยครับครั้งแรก
ไม่เคย
เย้
อันนี้ก็ขวดพลาสติกหมด
ขวดพลาสติกครับขวดน้ำ
เออถุงนึงมันมีขวดขวดไม่ใส่ อันนี้เขาไม่เอาลูก อันนี้ไม่เอาครับ อ่ะ มีที่แล้ว
นี่ได้ร้อยหนึ่ง
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้
<laughs>
ร้อยสิบร้อยหกบาท
นี่ไง อะไรอ่ะ มี
ลอง
มีบอกไว้อยู่ <laughs> ร้อยกว่าบาท เย้ ได้ตอนหนึ่ง เย้ โอเค ตอนนี้ออกไปแล้วนะคะ เร็วมากๆเลยอ่ะ คือเรามาถึงปุ๊บ เขาก็เรียกรับเลย เอาของลง แล้วก็ชั่ง แล้วก็ให้ตังค์ <laughs> แล้วก็จบออกไปเลยนะคะ คือเร็วมากๆอ่ะ โดยรวมก็โอเคนะคะ แต่ว่าเนี่ยทางรถเลยนะคะ ได้กี่บาทร้อยหกบาทนะคะ ซึ่งมันก็ไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ แล้วก็ถ้าเราทิ้งเฉยๆ เราก็ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาจะรีไซเคิลไหมอันนี้เรามั่นใจเลยว่าเขาจะรีไซเคิลนะคะ ว่าอันนี้มันจะไม่ได้เป็นขยะที่ลงมาทิ้งแบบทะเลหรือว่าลงมาทิ้งแบบภูเขาขยะอะไรเงี้ยไม่ มันจะรีไซเคิลหมด ซึ่งมีนาก็จะได้สบายใจหน่อยนะคะ แล้วก็ที่เห็นร่วมๆนะคะ ก็จะมีขยะอีกหลายประเทศนะคะ ที่มีที่บ้าน แล้วก็ครั้งหน้าก็จะเอามาขายเหมือนกัน ตอนนี้หน้าบ้านนะคะ จะมีจุดหนึ่งที่จะแบบสะสมขยะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวก็จะโชว์ว่าให้ว่ามีนาจัดการยังไงนะคะให้ทั้งหมดได้ร้อยหกบาทนะคะ ก็มีอะไรบ้างเนี่ย มีสี่กรงอะไรก็ไม่รู้ซองอะไรยอยหรือซอยอะ
อ่าใช่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเคอยากให้เปิดร่มใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ว้าวได้ร่มมา จะใช้อะไรอะร่มแดดเหรอครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีแบบแยกแยกขยะที่บ้านนะคะ เพื่อแบบให้ไม่ให้มันดูรกเนาะเพื่อแบบว่ามีแบบ inspiration ว่าจะทำตามบ้างนะคะ อันนี้มีกล้อง รีไซเคิลในบ้านนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเก็บ กระป๋องนะคะ ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเพิ่งมาเก็บข้างนอก อันนี้ก็มีขวดนะคะ ไม่มีเพราะว่าเพิ่งไปเก็บ อันนี้ก็เป็นแบบกระดาษอ่ะ อันนี้จะเก็บร่วมก่อนแบบพวกกล้องแบบ กล้อง ซีเรียลกล้องทิชชู่อะไรเงี้ยก็จะเก็บในนี้หมด ไม่มีเพราะว่าเพิ่งไปส่งนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นถุงถุงใส่หรือว่าเป็นแบบว่าเป็นอ่า เป็นพลาสติกที่ยืดได้นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าขายได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีโครงการหนึ่งชื่อโครงการวนนะคะ ที่จะไปรับประเทศนี้นะคะ ก็จะบริจาคได้ ยังไม่มีโอกาสจะบริจาคเพราะว่าเขาจะมีจุดทิ้งไปทั่วกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะมีกี่จุดแล้ว แต่ว่าเพื่อไปผ่านจุดหนึ่งก็จะไป เอาไปฝากให้เขานะคะ ถือว่าอันนี้เป็น station ในบ้านนะคะ เพื่อจะได้ได้แบบทิ้งสะดวก แล้วก็นอกบ้านก็มีนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็น station นอกบ้าน ซึ่งจะมีแบบที่บังให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้ว คือเป็นโต๊ะฝึกมิกานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เป็นที่เป็นเก็บขยะนะคะ จากข้างในก็ดูอย่างนี้ ก็ตอนนี้ไม่มีนะคะ เลยมีไม่เยอะ เพราะว่าเพิ่ง เก็บไว้ขายนะคะ ก็ จะเก็บแบบปุ๊บแบบกระป๋องกระป๋องนี้มีไม่เยอะก็เลยยังไม่ได้ขาย พวกแบบเศษ อะไรเศษกองหรือว่าเศษอันนี้ไม่แน่ใจว่าขายได้หรือเปล่า แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บแบบพวกขวดพลาสติกอะไรเงี้ย อันนี้นะคะเขาบอกว่าขายไม่ได้ ถ้ามีใครมีความรู้นะคะ ว่าขายได้หรือเปล่าก็บอกมาด้วยเลยกันนะคะ เพราะว่าเก็บไปตั้งเยอะแล้ว <laughs> เยอะมากนะคะ ช่วงนี้ก็แบบว่าอยู่บ้านเนาะ แล้วก็สั่งนะคะ สั่งเข้าบ้านแล้วก็จะได้กล่องเยอะมากอะรู้สึกแบบว่า จะทำอะไรกับมันน่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะมีโครงการที่จะไปรับแบบบริจาคอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องหาวิธี <laughs> นะคะ ไม่อยากจะทิ้งเฉยๆ แล้วก็แบบว่าพวกแบบ พลาสติกชิ้นใหญ่ก็เห็นว่าเขาก็แบบแบบ ขายได้กับแบบว่า เอ่อท่อ พี วี ซี เก่าๆ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเอาไป ขายด้วย แต่ว่าก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะ โอเค อยู่ในสวนแล้วนะคะ ก็จะพาไปดูโปรเจกต์ใหม่ของมีน่าหน่อยนะใช่สวนที่กำลังจะจัดนะคะ เป็นสวนแบบว่า tropical นะคะ คือแค่มุมหนึ่งของสวน สวยไหม มีน่าชอบนะ มีไฟแบบว่าตอนกลางคืนเปิดด้วย เรามีต้นเยอะมาก ยังไม่ได้ปลูกด้วย <laughs> ค่อยๆ อันนี้ต้นสวยมากชอบมากนะคะ มันก็จะแบบขึ้นมาเนี่ยต้นไม้นี้นะคะ มีต้นกล้วย ต้นอะไรนะ ต้นทาโร่ต้นกระดาษอะ มีหมากเหลือง กำลังเรียนรู้อยู่นะ ว่าต้นเป็นต้นอะไรอะ มีต้นนี้อยู่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าโพทอส เอ้ยฟิโลเดนดรอน ไม่ไม่โพทอสนะคะ แล้วก็ ต้น birch แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีนักชอบมากเลย เป็นต้นที่ใหญ่มากนะคะ ซื้อมา สามร้อยบาท แต่ใหญ่มากนะ สวยมากด้วย แล้วก็มีต้นมะม่วงยังไม่ปลูกเลย แล้วก็จะปลูกผักตรงนี้ ก็คือว่าตอนนี้อยู่บ้านบ่อยนะคะ ก็เลยมีโปรเจกต์ในสวนเยอะแยะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตละกันนะคะ นี่ตอนนี้ ประมาณสามเดือนผ่านไปก็เพิ่งติดรูปนี้ <laughs> ตอนนี้น้องออสรับเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะมีเวลามามาสรุปกันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เมืองไทยนะคะ คือที่เยอรมันนะคะ การรีไซเคิลมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นแบบหน้าที่ของเรานะคะ ที่เราต้องเอา แบบพวกขวดกระป๋องอะไรมามาจุดหนึ่งเพื่อมารีไซเคิลนะคะเราไม่ได้ตังค์นะคะมันมันเป็นหน้าที่ของเรา แต่ว่าที่นี่ก็ก็แบบทิ้งขยะหน้าบ้านมารวมบ้างมาแยกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมีนาไม่รู้ว่าขยะส่วนนี้เขาจะรีไซเคิลหมดไหมหรือว่าจะไม่รีไซเคิลไหมถ้าไม่รีไซเคิลมีนาก็รู้สึกผิดนะมีนารู้สึกผิดมานานมากแล้วแต่ว่ามีนากลัวการขายขยะนะคะเพราะว่าไม่เคยไม่คุ้นเคยแล้วก็แบบว่ากลัวว่าเออว่าถ้าจะมาถึงแล้วปุ๊บเขาจะมองว่าว่าเอ้ยฝรั่งมาอะไรเงี้ยซึ่งมีนาก็จะแบบเขินๆอายๆแต่ว่าวันนี้นะคะก็มีประสบการณ์แล้วมาถึงปุ๊บไม่มีใครสนใจเลยเขาก็เรียกมาเขาก็เอาของลงมามาชั่งแล้วก็ให้ตังค์ภายในประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะประมาณห้านาทีได้แล้วเขาก็เฉยๆมากว่าใครมาขายเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขานะคะซึ่งตังค์ก็ได้ไม่เยอะนะคะแต่มีนาคิดว่าได้คุ้มค่าด้านจิตใจมากกว่าที่แค่ได้เงินนะคะคือมีนาก็สบายใจได้ขยะที่มีนาสะสมมานานแล้วอันนี้เป็นส่วนรีไซเคิลจริงนะคะไม่ใช่แบบว่าจะลงทะเลหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะรีไซเคิลจริงแล้วก็มีนะก็มีความรู้ใหม่ว่าเอออันนี้รีไซเคิลได้อันนี้รีไซเคิลไม่ได้ซึ่งถ้าเป็นขยะที่รีไซเคิลไม่ได้มีนะก็จะพยายามให้ลดลงนะคะแบบว่าจะถ้าจะมีให้เลือกเนาะระหว่างขวดสีเขียวอะรีไซเคิลไม่ได้กับขวดใสมีนะก็จะเอาขวดใสเพราะว่ารีไซเคิลได้ก็โดยรวมถือว่าเป็นประสบการณ์ไม่น่ากลัวแล้วก็มีนะก็แบบมีแรงบันดาลใจมาทำต่อนะคะคือมันไม่ยากจริงๆมันไม่ยากเท่าที่คิดก็เก็บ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 ปุ๊บมาส่งมาส่งก็ใกล้ๆบ้านมันก็มีจุดหลายจุดทั่วแบบทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะแล้วก็เราก็ได้ตังค์ด้วยร้อยหนึ่ง <laughs> อย่างน้อยก็ได้ร้อยหนึ่งนะมันมันก็โอเคนะคะสำหรับแบบส่งขยะประมาณสิบห้านาทีแล้วก็แยกประมาณเป็นชั่วโมง <laughs> แต่ก็เป็นงานอดิเรกได้เนาะต่อมีนาเนาะแล้วก็ได้แบบความสบายใจไปด้วยก็วันนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปใหม่ก็รอหน่อยละกันนะคะเพราะว่ากำลังตัดต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย